ก็สวัสดี เอฟ ซี ตะกร้อโนเนมทุกท่านครับ พามาชมเหลี่ยมเล็กๆครับแต่ว่าราคาไม่เล็กครับคู่นี้ชิง สองหมื่น บาทนะครับเสิร์ฟหลังเท้า แปรสวนจังหวะเดียวครับ ฝั่งนู้นครับเป็นเสี่ยกบยโสธรนะครับ เสื้อสีแดงครับฝั่งนี้เป็นพ่อค้าน้ำโรงไม้อัดครับเสื้อสีชมพูครับ ชิง สองหมื่น บาทครับเฉพาะข้างในนะครับ เหลี่ยมนี้ครับพ่อค้าน้ำครับต่อให้สี่แต้มนะครับ ต่อให้เสี่ยกบนะว่าว่า ความคล่องตัวครับพ่อค้าน้ำ จะคล่องตัวกว่านะครับ ก่อนหน้านี้ครับนอกรายการครับเจอเจอกันไปแล้วครับพี่กบยโสธรครับ เอาชนะพ่อค้าน้ำไปแล้วนะครับ พ่อค้าน้ำนี่ขอแก้ครับใส่ราคาไปถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับฝั่งละนะครับ เสิร์ฟหลังเท้าล่างนะครับ แปรสวนกันจังหวะเดียวนะครับ เอาละครับต่อสี่แต้มครับพี่กบได้เสิร์ฟก่อนครับเสียงเหรียญนะครับ นับแต้มเลยครับสี่ต่อศูนย์ครับเสิร์ฟหลังเท้าครับ ไปสวนไปพี่กบสายมาเอาแล้วครับ เปลี่ยนทรงครับ สองหมื่นบาทจะเป็นของใครครับ ศูนย์ต่อสี่ครับพ่อค้า มากับตรงตัว ตะก็ดีครับเปลี่ยนทรงครับ เวทแบบนี้ครับราคาแบบนี้ครับ รักใครเชียร์ใครครับคอมเมนต์มาได้ครับ สี่ต่อศูนย์ครับพี่กบยโสธรโอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ครับ อือหือ ลงง่ายเหลือเกินครับลูกนี้ครับ ห้าต่อศูนย์ครับ อือหือวัดลูกนี้ครับนิดเดียวครับ ศูนย์ต่อห้าครับ ช้างช้างช้าง ช้าง ช้างช้างหามาหามาหามา ห้าต่อศูนย์ครับ เสิร์ฟหยอดครับครับราคาแบบนี้ครับประสบการณ์ครับช่วยได้ครับพี่กบยโสธรครับ ไปถึงหกต่อศูนย์แล้วครับ เสิร์ฟมาครับตรงตัว แปรสวนมา ไปไหนครับ เอาครับต้องเบรกเกมก่อนครับพ่อค้าครับ เจ็ดต่อศูนย์แล้วครับ เสิร์ฟต่อครับ เสี่ยกบ โอ้โหเสิร์ฟตรงตัวครับไปไม่เป็นครับเจอราคาแบบนี้ครับ แปดต่อศูนย์ครับ มาครับเสิร์ฟตรงตัวสวนไป มาหน้าซ้ายครับพ่อค้ายังอยู่ โอ้โหลงครับ เอาครับ โอกาสที่จะทำแต้มครับพ่อค้าครับ ศูนย์ต่อแปดครับ สวนมาพี่กบสวนมาซ้าย อ๋อครับเอาครับแต้มแรกของพ่อค้าครับ หนึ่งต่อแปดครับ แทงไปครับพี่กบ สวนไปตรงตัวพี่กบวางขวาพ่อค้าไปหลัง พี่กบมาขวา พี่กบวางซ้ายพ่อค้าไปซ้ายครับพี่กบชุดมา หน้าขวาเหมือนกันหยอดครับโอ้โหครับเหนือชั้นครับลูกนี้ กล้าเล่นกว่านะครับ แปดต่อหกครับ หลอกหน้าเท้า ซ้ายยังสวนมาได้ยังไปได้ครับพี่กบมา พ่อค้า พี่กบ เอาโห ยัดตัวครับลูกนี้ เป็นแต้มของพี่กบครับ เก้าต่อหนึ่งครับ อืมตะกร้อเกมสิบสองครับ มาซ้ายครับหลอกหน้าเท้าครับโอ้โหดีดลูกนี้ครับ ไม่ได้ขยับตัวเลยครับ สิบต่อหนึ่งครับ เสิร์ฟต่อครับสิบต่อหนึ่งครับเสี่ยกบยโสธร มาหน้าขวาครับพ่อค้าไม่ทันครับ ขึ้นแท่นไปแล้วครับ โอ้โหไม่ได้ออกแรงมากครับ เอาครับแต้มเดียวเกมครับ สิบเอ็ดต่อหนึ่งครับ เอาครับสองหมื่นบาทครับคู่นี้ มาโด่งๆมาครับพ่อค้าสวนไป กบวางซ้ายครับลูกนี้ ออกครับ โอ้โหจบง่ายๆครับสองหมื่นบาทครับพี่กบยโสธรครับ